ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับกลับมาพบกับผมบิ๊ก Kanisan เหมือนเดิม วันนี้เราจะมา ทำอะไร เดี๋ยวผมจะไปรับแฟนนางมาว่าจะแต่งหน้าให้ผม แต่งหน้าเป็นนักแสดงคาบุกิ นางบอกว่าจะแต่งให้สวยที่สุดนางบอกว่าเดี๋ยวผมจะคอยดู ที่จริงเรามีพนันกันไว้ต้องเล่นเกมก่อนครับถ้าใครแพ้ถ้าผมแพ้ผมโดนแต่งหน้า ถ้าแฟนผมแพ้แฟนผมต้องกวาดบ้านให้ผม โอเค เราจะไปรับนางกัน มาแล้วดูนะครับ แต่วันนี้นางบอกว่านางจะไม่เล่นเกมแล้ว นางจะแต่งหน้าให้ผมแล้วไปซื้อของอยู่เซเว่น โอเคไปรับกัน
<laughs>
<laughs>
ก็ใต้คิ้วไม่ต้องทำให้ ไฮไลท์
อะไรอีกอะ
แต่งเดียวใช้ได้ทั้งหมดอะ หน้าเหมือนลิง เสร็จแล้วอ่ะ
นี่คือโฉมหน้านะฮะ
คิ้วไม่สวยเขาไม่ชอบเขาไม่ชอบ
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
เขาไม่ชอบคิ้ว
คิ้ว ได้บอกว่าคิ้วไม่สวยเสร็จแล้วนะฮะเสร็จแล้วอู้หน้าขาวมากเลย
คิ้วใหญ่มาก
คิ้วใหญ่ไปหน่อยครับ เสร็จแล้วนะต่อไปคือทำอะไรต่อนะ
เสร็จแล้วไปเซเว่น
ไปเซเว่น
ร้องกับเซเว่นเช้า
ต้องไปจริง
จริง
ถึงแล้วนะครับอยู่ที่เซเว่นนะฮะเซเว่นอำเภอคำชะอีนะฮะปั๊มปตทนะฮะเนี่ยคนเยอะมากมายก็มองผมก็คือยิ้มยิ้มยิ้มโอเคเราจะเข้าไปในเซเว่นกันนะ ไปก่อนเข้าไปก่อน ต้องเข้าจริงๆเหรอ
เอาโกหกอะไร
ไม่
เข้าไปเออเข้าไปเดินเข้าไป
จะเห็นก็ได้
จะไปซื้ออะไรคะคุณ
มันซื้ออะไรวะ
ไปซื้อ ทิชชู่ ดิ ฟอสเหรอ
ชื่อเหรอชื่ออยู่ไหน
อยู่ฝั่งนี้ ใช่ โอ้แสงโคตรเยอะ เอาตัวที่มันหอมหอม
ตรงไหน
สกอตปะวะ
มาเลือกเองมาเลือกเอง มาเลือกเอง
หอมหอมเอา มันมีครบมันคนขึ้นเขามีขาย อะไร อะไรเอาไปเลยแหละมาไปต่อจะไปซื้ออะไร
เดี๋ยวผมไปซื้อน้ำก่อน
น้ำเปล่า
ได้กินไหม
กินอยู่เออไม่ใช่น้ำเปล่า
โอเค คนมองว่ะ คนมอง
เออ
เดี๋ยวไปลุกไป คนเยอะคนเยอะคนเยอะ
ไปทางนี้ไปซื้อขนมปัง ที่มันนู่นนู่นนู่น อันนั้น ไม่ใช่ ไหนวะที่มัน อันนี้อันนี้ อันนี้คือข้าวโพดเหรอเอาอันนี้ กินเลยตัวเองกินเลย เราก็มารอมัน <coughs> ไปเสร็จภารกิจ ไปเดินตลาดไหม
ตำรวจ
ไปไหมมืดจัง
ไปไม่เอา
ไปไหม
ไปเขา
งั้
ตายไปไหนแล้ว
นเราไปเจอกันอยู่บ้านเลยเนาะ
ครับโอเคครับไปกัน